แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 1,000 คำในภาษาไทยสำหรับรถถัง Doom Leviathan T88 ปี 2026 โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า Welcome ตามที่คุณขอไว้ ขีดขีดขีด Welcome สู่ Auto Brew ช่องที่รวมที่สุดของพลังเหล็กกล้าและเครื่องจักรสงครามแห่งอนาคต และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของยักษ์เหล็กที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคันหนึ่งแห่งปี 2026 กับ Doom Leviathan T88 รถถังแห่งวันสิ้นโลกจากประเทศไทย ที่พร้อมจะเขย่าพื้นดินและบดขยี้ศัตรูด้วยพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด Doom Leviathan T88 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือผลงานการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการรบยุคใหม่เข้ากับความโหดเหี้ยมของยุทโธปกรณ์ระดับจักรกลทำลายล้าง ด้วยน้ำหนักกว่า 78 ตันความยาวเกือบ 11 เมตร และความสูงกว่า 3.5 เมตร ทำให้มันกลายเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดโลหะที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ โครงสร้างภายนอกของ Doom Leviathan T88 ถูกสร้างขึ้นจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษผสมคาร์บอนไฟเบอร์และนาโนคอมโพสิต ทำให้มันสามารถทนแรงระเบิดจาก RPG จรวดต่อต้านรถถัง ไปจนถึงกระสุนเจาะเกราะระดับ APF SDS ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเสริมด้วยแผ่นเกราะปฏิกิริยาเอราขั้นสูงที่สามารถดูดซับแรงปะทะและสะท้อนแรงระเบิดออกไปได้ทันที ป้อมปืนหลักของ Doom Leviathan T88 คือปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบ smart สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง กระสุนระเบิดแรงดันสูง และกระสุนอัจฉริยะนำวิถีได้ไกลถึง 12 กิโลเมตร แม่นยำถึงระดับเซนติเมตร ด้วยระบบเลเซอร์ล็อกเป้าและเรดาร์ควบคุมเป้าหมายแบบ AI ที่สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติ แม้ในสภาพการรบที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันหรือสัญญาณรบกวน นอกจากนั้นยังมีปืนกลร่วมขนาด 30 มิลลิเมตร แบบหอคอยควบคุมระยะไกลพร้อมโดรนบินได้2ลำติดตั้งที่ด้านหลังป้อมปืน ซึ่งสามารถบินขึ้นตรวจการบอกพิกัดศัตรูและแม้กระทั่งสั่งยิงจากระยะไกลได้ทันทีผ่านระบบควบคุมที่อยู่ภายในตัวรถ ระบบขับเคลื่อนของ Doom Leviathan T88 เป็นแบบ Hybrid Turbine Engine รุ่นล่าสุดให้แรงม้ารวมกว่า 2,000 แรงม้าสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง 8 วินาทีแม้จะมีน้ำหนักระดับรถถังหนักสุดก็ตาม และยังติดตั้งระบบกันสะเทือนแม่เหล็กไฟฟ้าแบบปรับอัตโนมัติทำให้สามารถวิ่งได้อย่างมั่นคงแม้ในภูมิประเทศขรุขระหรือมีแรงสะเทือนรุนแรง ห้องควบคุมของ Doom Leviathan T88 นั้นเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย มีจอสัมผัส OLED รอบด้าน ระบบแสดงผลแบบ AR เก้าอี้ตัดแรงกระแทก ระบบกรองอากาศ ชีวภาพ และ AI ผู้ช่วยที่สามารถประมวลผลสถานการณ์แบบเรียลไทม์ พร้อมเสนอทางเลือกในการโจมตีหรือหลบหลีกตามข้อมูลที่ได้รับจาก UAV ดาวเทียม และหน่วยรบอื่น ลูกเรือใน Doom Leviathan T88 มีเพียง 3 นายคือผู้บังคับการ พลขับ และพลปืนโดยทั้งหมดได้รับการฝึกฝนให้สามารถควบคุมการรบทั้งหมดได้จากภายในโดยไม่ต้องเปิดฝาแม้แต่น้อย และยังสามารถใช้ระบบอัตโนมัติเพื่อให้รถถังเคลื่อนที่หรือยิงได้แม้จะเหลือลูกเรือเพียงคนเดียว ความสามารถของ Doom Leviathan T88 ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นมันยังมีระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์แบบเต็มรูปแบบ เช่นระบบต่อต้านโดรน ระบบต้านสัญญาณรบกวน GPS ระบบต่อต้าน EMP ที่สามารถ reboot การทำงานภายใน 3 วินาทีหากถูกโจมตีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และยังมีระบบระบายความร้อนอัตโนมัติสำหรับการปฏิบัติการในเขตร้อนอย่างภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบสงครามสารสนเทศของ T88 ยังรองรับการเชื่อมต่อกับหน่วยรบพิเศษ ฐานบัญชาการเคลื่อนที่ และระบบ AI กลางของกองทัพทำให้มันกลายเป็นเสมือนศูนย์กลางยุทธการเคลื่อนที่ ที่สามารถคำนวณ วิเคราะห์ และสั่งการแบบอัตโนมัติในการรบระดับกองพล Doom Leviathan T88 ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามในหลายสภาพแวดล้อม ทั้งทะเลทรายหนองน้ำป่าเขาและสนามเมืองจำลองพบว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ติดขัด พร้อมยังแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำของอาวุธ ระบบควบคุมที่เสถียรและความสามารถในการรับแรงโจมตีที่เหนือกว่ารถถังในระดับเดียวกันจากต่างประเทศ แม้จะมีขนาดใหญ่และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ Doom Leviathan T88 ยังสามารถผลิตได้ในประเทศไทยด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ารถถังตะวันตกถึง 30% และยังสามารถปรับแต่งตามภารกิจเฉพาะ เช่นเวอร์ชั่นสงครามเมือง เวอร์ชั่นลาดตระเวนระยะไกล หรือเวอร์ชั่นจู่โจมกลางคืนด้วยระบบตรวจจับความร้อนและเสียงแบบพิเศษ ด้วยดีไซน์อันน่าเกรงขามพลังทำลายล้างระดับโลก และความสามารถในการรบแบบไฮบริด Doom Leviathan T88 จึงไม่ใช่แค่รถถัง แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งการรบของกองทัพไทย เป็นความหวังของอนาคตและเป็นภัยคุกคามของศัตรูที่ต้องคิดให้หนักหากคิดจะก้าวล้ำเข้ามา และนี่คือ Doom Leviathan T88 ยักษ์เหล็กแห่งปี 2026 ที่พร้อมเขย่าโลกสงคราม ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brew เพื่อไม่พลาดเรื่องราวมันๆของอาวุธล้ำยุคที่เราจะนำมาให้ชมอีกเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ